สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับ ปารีสเล็งลาป็อกอีกทางเลือกหลังนักเตะไม่ใช่ตัวหลักเรืออีกแล้ว เลกิปสื่อดังจากแดนน้ำหอมรายงานว่าเปแอสเชเล็งคว้าอเมริกลาป็อกเป็นอีกทางเลือกสำหรับแนวรับตัวใหม่ในฤดูกาลหน้าหลังเจรจาสัญญาใหม่ของเซคิโอ รามอสและเพชรเนสคิมเบมเบ้ยังไม่มีความคืบหน้า สื่อดังจากแดนน้ำหอมยังเปิดเผยว่าเปแอสเชมองไปที่อเมริกลาป็อกกองหลังของแมนซิตี้ซึ่งทางหลุยส์คัมโปสก็กำลังมองหาแนวรับตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้ายเข้ามาใช้งานในซีซั่นหน้า โดยสถานการณ์ของลาป็อกนะครับมีแนวโน้มในการย้ายสังกัดสูงมากหลังจากที่กลายเป็นตัวสำรองในทีมนอกจากนั้นยังมีรายงานว่านักเตะเองก็ต้องการกลับไปค้าแข้งยังสเปนแต่สื่อฝรั่งเศสมั่นใจหากนักเตะแสดงท่าทีย้ายทีมแบบจริงจังทางฝั่งเปแอสเชก็พร้อมเข้าหาเพื่อเจรจาทันทีข่าวนี้นะครับต้องบอกว่าเพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูนะครับเนื่องจากว่าทางเรานะครับเพิ่งจะเสียทางด้านเจาคันเซโลไปให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกในการยืมตัวนะครับดังนั้นต้องดูสถานการณ์ของเจาคันเซโลด้วยนะครับและก็ต้องดูว่าหลังจากจบฤดูกาลแล้วแมนซิตี้มีข่าวกับกองหลังรายใหม่หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีนะครับความเป็นไปได้สำหรับลาป็อกก็สูงมากเลยทีเดียว มาดูข่าวที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับไม่ยกธงให้เรืออาร์เตต้าสั่งปืนลุยต่อคว่ำเชลซีเพื่อกลับไปสู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีก มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลยืนยันว่าทัพปืนใหญ่ของเขาจะไม่พอใจแค่ควอต้าแชมเปี้ยนลีกและจะสู้ถวายหัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้นพร้อมกระตุ้นลูกทีมให้เอาชนะเชลซีเพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนั่นคือความคิดที่เราต้องการการคว้าแชมป์ลีกนั่นคือสิ่งที่ผมรักมากในช่วง สองถึงสาม นัดที่ผ่านมาเราไม่พอใจแค่นี้เรายังผิดหวังและเราต้องการมากกว่านี้ อาร์เตต้ายังกล่าวต่อว่าการลุ้นแชมป์ลีกนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการชัยชนะในวันพรุ่งนี้กับเชลซีเพื่อจะกลับไปเป็นจ่าฝูงใช่มันเยี่ยมมากที่เราได้เล่นแชมเปี้ยนลีกแต่ทุกคนยังไม่พอใจกับสถานการณ์ในตอนนี้นั่นคืออะไรที่เราต้องการถ้าหากว่าเราหวังจะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าในฐานะสโมสรและทีมสิ่งที่เราต้องการคือลืมเรื่องที่เกิดขึ้น move on และสู้ในเกมถัดไป อาร์เตต้านะครับเขาได้ออกมากระตุ้นลูกทีมแล้วก็สั่งลูกทีมนะครับให้ลุยต่อไปนะครับแม้ว่าจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามในนัดถัดไปนะครับต้องคว่ำเชลซีให้ได้เพื่อกลับสู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีก มาดูข่าวที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับเป๊ปเผยคาสันหนึ่งในแข้งผู้นำเรือที่ได้รับความเคารพเชื่อฟังมากที่สุดเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของแมนซิตี้นะครับเปิดเผยว่าสกอตคาสันผู้รักษาประตูวัยเก๋าเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลต่อสโมสรและเป็นคนที่เคารพนับถือมากในฐานะของนักเตะรุ่นพี่นะครับแม้ว่าอินคายกุนโดกันจะได้รับเสียงคะแนนโหวตในทีมแมนซิตี้นะครับให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจากเฟอร์นันดินโญ่เมื่อออกสตาร์ทฤดูกาลแต่ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ยังเปิดเผยว่าสกอตคาสัน เป็นหนึ่งในผู้นำของทีมที่มีความสำคัญมากในฤดูกาลนี้ ควบคู่ไปกับดาวดังคนอื่นๆ อย่างเช่นคายวอลเกอร์ รูเบน ดิอาร์ต และโรดี้ เอร์นันเดสนะครับ บอสของเรานะครับก็ยังยกย่องให้สกอตคาสัน คือผู้รักษาประตูวัยเก๋าหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลต่อสโมสรอย่างน่าเซอร์ไพรส์อีกด้วย แม้ว่าสกอตคาสันแทบไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยนะฮะ และยังบอกว่านายทวารรายนี้เป็นคนที่นักเตะอายุน้อยของทีมสามารถเรียนรู้ได้จากเขา สามารถนำบทเรียนต่างๆที่เขาเคยค้าแข้งไปปรับใช้ในฐานะนักเตะอาชีพคนหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าสกอตคาสันนี่เป็นรุ่นเดอะมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาดูข่าวที่สี่กันต่อเลยดีกว่านะครับ ข่าวนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน ทีมที่ดีที่สุดของโลก ชาบี้ชูแมนซิตี้ควรได้ทริปเปิลแชมป์ แอนนาเดสระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกสมควรได้ทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ โดยบอกว่าเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกในตอนนี้อีกด้วย แมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาหลายฤดูกาล ในขณะที่ตอนนี้พวกเขาก็มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ถึงแม้ว่าทีมของเป๊ปจะเคยทำทริปเปิลแชมป์ได้ในตอนฤดู สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่ตอนนั้นมันแค่ประกอบด้วยแชมป์ลีก เอฟ เอ คัพ และลีกคัพ ใช่เลย มันถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับผมแล้วพวกเขาแมนซิตี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก พวกเขามีโค้ชที่เก่งที่สุดทำงานให้ และสำหรับพวกเราเองนั้นสไตล์การเล่นของพวกเขาก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจ มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากๆ ถ้าพวกเขาจะได้สามแชมป์ในซีซั่นนี้ โอ้ ต้องเรียกได้ว่าเชวี่ เอร์นันเดสนะครับ ตาถึงมากๆ แล้วก็ออกมาหยอดน้ำหวานให้กับทางด้านบอสเก่าอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ แอดมินนะครับก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะสู้ต่อไปในฐานะทีมที่ดีที่สุดในโลก ให้คว้าสามแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ รวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แฟนๆเรือใบสีฟ้าอยากเห็นมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในฐานะนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมผู้บริหารนะครับ ก็หวังว่าจะได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาประดับตู้นะครับ ก็หวังอย่างนั้นอย่างยิ่งเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ